อีกด้านหนึ่งโอ้โหนี้
อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้เรื่องของคดีความต่อเนื่องมายาวนานแต่เขาเพิ่งสั่งฟ้องกันไป
ฮะ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะกรณีที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนั้นมีประเด็นของการเข้าไปสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนะครับย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นแล้วก็ในวันนี้ครับตัวของศาลอาญานะครับขออภัยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็มีการ
ครับ
คำสั่งนะฮะรับฟ้องไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือทางฝั่งของคุณธนฤกษ์นิติเศรณีครับประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนแล้วก็ผู้พิพากษาองค์คณะรวม 9 คน มีคำสั่งประทับรับฟ้องไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ คดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 2/2558 ที่ปปช.ครับเป็นโจทยื่นฟ้องคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น
ครับ
มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมัยนั้นแล้วก็พลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2551 นะครับก็ฟ้องเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพรบ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 นะครับมาตรา 295 และมาตรา 302 ครับ
ครับ
จากกรณีนะครับที่ ตอนนั้นรัฐบาลคุณสมชายได้มีคำสั่งให้เจ้าที่ตำรวจสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ไปปิดล้อมทางเข้ารัฐสภาย้อนกันไปเป็นช่วงการแถลงนโยบายรัฐบาลแต่ว่าเข้าสภาไม่ได้แล้วก็มีเหตุการณ์นะฮะทำให้มีคนเสียชีวิตไป2รายแล้วก็บาดเจ็บอีก471รายนะครับ
ครับซึ่งประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คุณธนลึกนะครับก็เจ้าของสำนวนคดีและก็ผู้พิพากษาองค์คณะทั้ง9คน จะมีคำสั่งครับนัดพิจารณาครั้งแรกก็จะเป็นการสอบนะครับก็จะเรียกพูดง่ายๆว่าเรียกจำเลยทั้ง4คนก็คือคุณสมชายพลเอกชวลิตพลตำรวจเอกพัชรวาทพลตำรวจโทสุชาติมาให้การวันที่11พฤษภาคมครับเวลา 9:30 น.
ซึ่งคดีนี้ปปช.ยื่นฟ้องไปตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมปีนี้ หลังจากนี้ครับศาลก็จะส่งหมายแจ้งให้จำเลยทราบ บอกว่านัดวันไหนมาเรื่องคดีอะไร และวันที่ 11 จำเลยทั้ง 4 ท่านเนี่ยนะครับ ต้องเดินทางมาแสดงตัวต่อศาลเป็นครั้งแรก อันนี้เป็นขั้นตอนของเขา เพื่อจะสอบคำให้การว่าจำเลยทั้ง 4 ว่ายังไงจะรับสารภาพตามฟ้องไหม หรือว่าจะให้การปฏิเสธแล้วจะไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะครับ ก็แปลว่า 11 พฤษภาคมนี้คงรู้กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง